คนคนคน คนครับคนให้ทั่ว อืม calcy collagen ครับ นี่เป็น Calcy Cap หนึ่งเม็ด กินคู่เลยทานคู่ไปเลยนะครับ calcy collagen กับ Calcy Cap ท้องว่างๆครับ ผมผมไม่ค่อยซีเรียสหรอกส่วนมากผมท้องว่างหลังออกกำลังกายบ้าง เอ่อก่อนออกกำลังกายบ้างตอนเช้าบ้างตอนเที่ยงบ้างตอนค่ำบ้างบางทีก็สองรอบนะครับ เติมครับ ไปมาสาม half แล้วครับ หลังจากที่อาการป่วยดีขึ้น ก็เริ่มซ้อมห้ากิโล แล้วก็ไปพิสูจน์มาครับพิสูจน์มาสาม half ครับ half แรกนะครับลากูน่ามาราธอนยี่สิบเอ็ดโล ยี่สิบเอ็ดกิโลแล้วก็มาอ่างทองวัดม่วงยี่สิบเอ็ดกิโลเดินเดินวิ่งวิ่ง half ที่สามล่าสุดครับ บางแสนยี่สิบเอ็ดครับอากาศดีมากอากาศดีมากครับยี่สิบเอ็ดโล จะบอกว่าพอเป็นบางแสนยี่สิบเอ็ดเนี่ย หนึ่งถึงเก้าวิ่งไม่หยุดเลย แล้วก็เก้าถึงยี่สิบเอ็ด วิ่งวิ่งเดินเดินขึ้นเขาขึ้นเนินจบจบเวลาดีด้วยครับเวลา สามชั่วโมงเจ็ดนาที half แรกที่ลากูน่าเนี่ยสามชั่วโมงครึ่ง half ที่สอง ยี่สิบเอ็ดกิโลที่อ่างทองนี่สามชั่วโมงสิบเก้ามา half สุดท้ายบางแสนยี่สิบเอ็ด สามชั่วโมงเจ็ดนาทีนะครับนี่คือเป็นข้อพิสูจน์นะครับว่าหลังจากที่วิ่งมาเนี่ย ไม่ปวดเข่า กระดูกไม่ดังก๊อบแก๊บ ไม่ปวดเมื่อยไม่ไม่ปวดอะไรกระดูกอะไรเลยนะครับก็ผมบอกแล้วว่าถ้าเรามีตัวช่วย เรามีการออกกำลังกายที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ทานอาหารให้ครบแล้วก็นอนพักพักผ่อนแล้วก็มีตัวช่วยที่ดีผมคิดว่าเราไปได้ครับชีวิตไปต่อได้ฝากไว้ด้วยครับกับ calcy collagen และ Calcy Cap ครับ